เมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2555 เวลา 18 นาฬิกา พลเรือโทธราธรขจิตสุวรรณ ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 3 ได้เป็นประธานในพิธีรับ ส่งหน้าที่เรือในสังกัดทัพเรือภาคที่ 3 โดยมีเรือที่เดินทางมารับหน้าที่ ประกอบด้วยเรือหลวงภูเก็ต เรือตรวจการใกล้ฝั่ง 991 และเรือตรวจการใกล้ฝั่ง 993 ซึ่งเดินทางมาจากฐานทัพเรือสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี สำหรับเรือที่ส่งหน้าที่และจะเดินทางกลับฐานทัพเรือสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนั้น ได้แก่ เรือหลวงชลบุรี เรือตรวจการใกล้ฝั่ง 96 และเรือตรวจการใกล้ฝั่ง 98 นอกจากนี้ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 3 ได้เรียนเชิญ คุณเรวัต อารีรอบ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ต พรรคประชาธิปัตย์ หน่วยราชการต่างๆ และภาคเอกชนที่สำคัญในจังหวัดภูเก็ตเข้าร่วมพิธีด้วย
นี้นะครับเป็นการแสดงของ หน่วยชุดปฏิบัติการพิเศษ
ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 3 ตามลำดับครับ ประจำเรือ กระผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณเรวัตอารีรอบ
ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติ จากกองทัพเรือ ภาคที่ 3 ได้มากล่าวต้อนรับเป็นตัวแทนของชาวภูเก็ต ในวันนี้
ผู้บังคับการเรือต่อ
ผม ในนามของผู้บังคับบัญชาและข้าราชการทัพเรือภาคที่ 3 ขอต้อนรับด้วยความจริงใจและยินดียิ่ง สำหรับการปฏิบัติภารกิจในทัพเรือภาคที่ 3 ถือว่าจึงขอให้ท่านทั้งหลายได้ใช้กำลังสติปัญญา ความรู้ ความสามารถกอบกับกำลังใจและกำลังกายที่เข้มแข็งมั่นคง ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อให้ภารกิจที่ได้รับมอบหมายประสบความสำเร็จตามวัตถุ
จากนั้นผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 3 ได้นำแขกผู้มีเกียรติเข้าเยี่ยมชมเรือหลวงภูเก็ตและร่วมพิธีย่ำพระสุริย์ศรีซึ่งพิธีย่ำพระสุริย์ศรี ซึ่งพิธีย่ำพระสุริย์ศรี มีซึ่งพิธีย่ำพระสุริย์ศรี มีขึ้นครั้งแรกที่บริเวณสนามหน้ากองบัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินค่ายกรมหลวงชุมพรอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2522 ในโอกาสที่หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินฉลองพระเกียรติเรือโทหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี และได้จัดต่อเนื่องอีกหลายครั้งจนถึงปัจจุบันนี้